สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น map doors กันนะครับ โอเค ไปเล่นกันเลยครับ ไปยูฮู โอเคครับเข้ามาใน map แล้วนะครับอะไรเนี่ย โอ้ ทัวร์ map หน่อยสิ ว้าว สวยมากอ่ะเพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ว้าว สุดยอดไปเลย ปรับเป็นโหมดภาษาไทยได้หรอ ขอร้อง โอเค อยู่แค่ อ๋อต้อง ไปเล่นกันครับ โอเค เดี๋ยวหาห้องก่อนนะครับ ไปไหนวะ โอเคครับ ก็สถานีแล้วเนี่ย อ๋อ โอ้กำลังฟังเพลงอยู่เลยอ่ะเพื่อน ทำไมอ่ะเพื่อนไม่เข้าใจทำไมต้องอ่ะ โอเคมันไม่มีเงิน ไป ไป โอ้ไม่มีเงิน สวัสดีได้เสื้อขาวไม่ได้เก็บมา ระวังลัช เพื่อนข้าจะกดกุญแจ อย่าขวาง Hold on ใจรับพูดได้จังเดี๋ยวผมมาเล่นไม่ทัน April Fool Day ก็สุขสันต์วัน April Fool Day ร้อนย้อนหลังด้วยนะครับ สุขสันต์เพื่ออะไรอ่ะ มันโกหกโลกเพื่อ โอ้ช่างมันเถอะ สวิตช์อยู่นี่จ้า เดินให้ทันด้วยล่ะ เดี๋ยวโดน The ฮาเดี๋ยวโดน The Void ฆ่าตาย เดี๋ยวโดน The Void เอ่อเพื่อนกริชฆ่าไม่ดิ เดี๋ยวโดน The Void เพื่อนกริชสั่งสอน โอเค ไป ได้เวลาปั๊มเงินแล้วแหละ ได้ยินเสียง Guiding Light บอกใครได้ใครโดนใครโดนสคริช โย รวย ช่วยกันหาหน่อย ห้องไหนยังไม่เปิด โบ หาดีหรือยังโบ โอเคเพื่อนมีกุญแจ ไปเลย ยังไม่เจอห้องมืดเลยนะเนี่ย เมื่อกี้เสียงมาจากไหนอะ โอเคพูดถึงก็มาดิ หวังว่าไม่มีดิโอเค ฉันเป็นคนที่เกียจดิ ว้าว ใจเย็น ฟังเสียงดีๆ อย่า อย่าเพิ่งอยู่ซ่อนอย่าเพิ่งอยู่ซ่อน ทำไมลงไปเนี่ย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคฉันเสร็จแล้ว แอมบูได้ ไทย ผมชอบแอมบูช ผมรักแอมบูช มีตุ๊กตาแอมบูชด้วย ชอบแอมบูช ซิก โอ้ ฉันเจอนายอีกแล้ว เรากลายเป็นคน โอ้ Oh no! Oh no! Oh! Stop! Please! Let me go home! ปล่อยฉันไป ใครมีไม้กางเขน มาครับ บ้าเอ้ย โหนะนะโหนะโห ฉันจะ ฉันจะจัดการ แก ถ้าเกิดฉันมี ไม่ใช่พูดถึงแล้วมานะ พอสาธุสาธุสาธุ เยอะ ฮะหิวหิว ห้องหลอก โอเค มีโอกาสที่รัสจะมา มาเลย ซิก สวัสดีซิก นายอยู่ห้องกุญแจทำไมซิก ฉันเบื่อห้องกุญแจที่สุด อย่าไปหาฟังเด้อ คิดดีแล้วใช่ไหม โอเค แสดงว่าห้องนั้นเป็นห้องจริง เฮ้ย เพื่อนเจอกุญแจแล้ว เย้ ปอมป้าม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  มาก่อนทำไมนานจังกว่าจะเจอโอ้ ห้องในตำนาน ซิก สวัสดีโอเค กลายเป็นดารัง ดาราดัง โอ้ เพื่อนไปอยู่อะไรกัน <laughs> ไปเรียนรู้คู่มือการเปิดประตูมาใหม่นะ ไปเรียนรู้มาใหม่นะซิก นายโง่มาก แล้วดีนะเจอ เอ หกศูนย์ เออ เราอยู่ในมิติ door ไม่ใช่อยู่ในมิติ rooms โนฉันเกลียดดุบฉันเกลียดดุบโอ้ห้องสุด ไม่รอกันเลยหนูจุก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 กระจุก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 อืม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 โอเคอยู่ในนี้ โอ้ย หมอหล่นใส่โอ้หล่นถล่มใส่โอ้โหว้าสมน้ำหน้าขอโทษขอโทษเพื่อนเพื่อนเพื่อนได้ยิน เล่าเรียบร้อยแน่เสร็จบลูทำไมมาใช้กุญแจนี่บลูเออว้าว ว้าว เดี๋ยวผมตัดไปตอนนั้นเลยครับ อารมณ์สวัสดิ์ฟิกเกอร์ ฉันเกลียดนายจัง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 ผมตายว้าผมตายว้าว้ายว้ายไม่ ย ด่าเลย เกลียดเลย เจอ เอ๊ ลาก่อนนะคุณผู้ชมไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย เอ๊